ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาวิเคราะห์ประเด็นทางกฎหมายเกี่ยวกับนะฮะประเด็นดราม่าอันหนึ่งก็คือเรื่องกินค้างคาวนะฮะอ่าก็ขอแยกอย่างนี้ก่อนนะพฤติกรรมสองอย่างเนี่ยส่งผลทางกฎหมายที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับหนึ่งคือการกินค้างคาวอีกอันหนึ่งคือการโพสต์คลิปแสดงพฤติกรรมการกินค้างคาวนะฮะสองอันนี้ส่งผลทางกฎหมายไม่เหมือนกันเลยนะครับเรามาวิเคราะห์ทีละอันอย่ารวมนะฮะอันดับแรกก่อนกินค้างคาวแน่นอนนะฮะทุกวันนี้นะฮะยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะก็ต้องมีโพสต์กินของแปลกๆนะหลายช่องก็ต้องกินนั่นกินนี่กินให้มันแปลกกว่าช่องอื่นใช่ไหมฮะ ก็กินไปแต่บังเอิญว่าพอมากินเป็นประเด็นว่าค้างคาวนี่เราไม่ได้พูดถึงเคสใดโดยหรือคนใดโดยเฉพาะนะฮะเอาเป็นหลักการว่าถ้ากินค้างคาวเนี่ยจะผิดกฎหมายอะไรบ้างไหมนะเพราะเดี๋ยวนี้ลองดูถ้าใครกินค้างคาวปุ๊บนะฮะทัวร์ลงสื่อโซเชียลไม่ใช่ลงชื่นชมนะว่า คือ ลงอะไรฮะลงทำไมคนถึงลุมทัวร์ลงทัวร์ลงในทางลบนะฮะทัวร์ลงโจมตีอ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมทัวร์ไปโจมตีคนที่กินค้างคาวนะฮะ มอสงสารค้างคาวเหรือฮะเพราะว่าคลิปค้างคาวแต่ละอันกินค้างคาวใช่ไหมโอ้หักปีกเด็ดหัวใช่ไหมฮะหันหน้าแยกเขี้ยวโชว์แล้วก็ เด็ดหัวจิ้มน้ำพริกอะไรก็แล้วแต่อ๋อแต่รู้สึกคนที่กังวลและ โจมตีเนี่ยนะฮะไม่ใช่เพราะอย่างนั้นนะฮะเหตุผลหลักๆของชาวโซเชียลที่ดราม่าตรงนี้เพราะว่ากังวลอาจจะเป็นอู่ฮั่นโมเดลนะฮะกังวลว่าเคยเห็นว่าตอนที่โควิดระบาดใหม่ๆในอู่ฮั่นเนี่ยมันจะมีประเด็นว่าวิเคราะห์สาเหตุกันว่ามาจากไหนก็ไม่ทราบได้ก็สาเหตุหนึ่งที่คนกังวลก็คือว่ามีสาวโพสต์คลิปตุ๋นกุ่นค้างคาวในเมืองจีนก็เลยเพราะเนี่ยแล้วก็แน่นอนนะฮะทางการแพทย์ก็มีมาบอกว่าค้างคาวมีเชื้อโรคหลายอย่างโอเคของเราไม่ได้วิเคราะห์เรื่องค้างคาวจะ มีโรคอะไรก็ต้องไปดูเรื่องฟังความเห็นทางการแพทย์ไปนะแต่ประเด็นก็คือนั่นแหละนะฮะส่วนหนึ่งของกระแสที่โซเชียลเนี่ยกังวลกับคนที่โพสต์คลิปกินค้างคาวเพราะว่า เขากลัวว่านะฮะมันไม่ใช่ว่าคนที่กินคนเดียวที่จะติดเชื้อเพราะไปติดแล้วอาจจะมาแพร่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคนั่นคือความกังวลของชาวโซเชียลส่วนที่ไปทัวร์ลงแต่ประเด็นกลับมาสู่ข้อกฎหมายว่านะ กินค้างคาวผิดอะไรไหมนะฮะเรามาดูนะครับนะฮะ สื่อบางอันก็ไป มีประเด็นเยอะมากเลยนะฮะบางอันบอกเนี่ยประกาศตามตัวคนกินค้างคาวมาพบหมอด่วนโอเคเรามาดูซิว่านะฮะมันจะสามารถถ้าใครกินค้างคาวเนี่ยนะฮะแล้วก็ชาวโซเชียลกังวลเนี่ยจะจับเข้ามานะฮะมีกฎหมายอะไรให้อำนาจไปจับเข้ามากักโรคหรือต้องมาตรวจก่อนนะฮะต้องตรวจ เอ ที เค หรือเปล่าหรือตรวจอะไรก็ไม่รู้นะฮะก็แล้วแต่ มาดูนะตอนนี้เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรกฉุกเฉินที่เกี่ยวกับโควิดก็ยกเลิกไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย กฎหมายปัจจุบันถ้าเรามาดูก็คือพรบโรคติดต่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าดูข้อกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้ให้อำนาจว่าใครกินสัตว์อะไรที่เป็นความเสี่ยงปุ๊บนะฮะสามารถที่จะออกหมายจับเข้ามาแล้วก็มากักตัวเอาไว้นะฮะ คือไม่ได้มีข้อกฎหมายให้อำนาจตรงนี้นะฮะข้อแรกก็วิเคราะห์กฎหมายตรงประเด็นนี้ก่อนประเด็นต่อไปโอเคแล้วกินค้างคาวผิดอะไรไหมนะฮะจะกินสัตว์แปลกๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโดยหลักไม่มีกฎหมายห้ามกินสัตว์แต่ต้องไปดูว่าสัตว์อะไรอีกพอเป็นค้างคาวปุ๊บเนี่ยนะฮะมันจะเป็นกฎหมายตัวหนึ่งขึ้นมา คือพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะพรบเนี่ยต้องดูประกอบกับเขาเรียกบัญชีท้ายพรบเนาะเขาจะบอกว่าถ้าเป็นสัตว์ที่อยู่ในบัญชีที่กำหนดเนี่ยนะฮะจะต้องถูกควบคุมพฤติกรรมนะฮะไม่ใช่ควบคุมพฤติกรรมสัตว์นะคือพฤติกรรมคนที่จะไปทำอะไรกับสัตว์นะฮะซึ่งค้างคาวหลายชนิดพันธุ์นะฮะถ้าไปดูท้ายพรบเนี่ยก็คือว่าอยู่ภายใต้บัญชีของสัตว์คุ้มครองโอเคเพราะฉะนั้นประเด็นค้างคาวเป็นสัตว์คุ้มครองปั๊บพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าสองห้าหกสองห้ามอะไรบ้างหลักๆนะฮะห้ามสามอย่างก็คือว่าห้ามล่าห้ามค้าแล้วก็ห้ามครอบครองอ่ะสาม สามห้ามนะฮะห้ามล่าห้ามค้าห้ามครอบครองก็อย่างเช่นว่าคงเคยเห็นนะฮะคดีพวกที่ร้านอาหารป่าถูกจับนะฮะบอกว่าไปเอาสัตว์ป่ามาที่เป็นอยู่ในคุ้มครองเนี่ยนะฮะเอามา ล่าก็ดีค้าก็ดีนะฮะล่าคือคนที่ไปนายพรานที่ไปหามาแล้วก็แล้วแต่นะแล้วก็ค้าก็คือร้านที่มาค้าเนี่ยนะร้านอาหารก็ได้เนี่ยนะฮะนั่นคือล่าค้าใช่ไหมสามพฤติกรรมนะล่าค้าครอบครองไม่มีห้ามกินถ้าดูตามพรบเนี่ยนะฮะไม่มีเขียนว่าห้ามกินนะฮะแต่ว่าบังเอิญว่า มันมีอย่างที่บอกนะห้ามล่าห้ามค้าห้ามครอบครองมาตราสิบเจ็ดฮะห้ามครอบครองคนกินเนี่ยไม่ได้ล่านะฮะเอาคนกินเนี่ยไม่ได้ล่าแล้วก็ไม่ได้ค้านะถ้าบอกว่าฉันก็ซื้อมากินเนาะแต่ว่าคุณกำลังทำอะไรครอบครองฮะเพราะมาตราสิบเจ็ดลองดูนะครับเนี่ยมาตราสิบเจ็ดบอกว่าห้ามผู้ใดครอบครองนะคือตอนกินน่ะคุณก็ถือว่าครอบครองเนาะคุณคุณเอาใส่ท้องไปคุณก็ครอบครองในท้องเปล่าก็ไม่ทราบได้แต่ว่าโอเคเนื่องจากไม่มี wording นะฮะว่าห้ามกินโดยตรงแต่ว่าตอนที่คุณสั่งซื้อมาเนี่ยสั่งซื้อจานนี้มาเนี่ยนะฮะคือคุณครอบครองแล้วนะฮะก็คือว่าทีนี้ก็มันตายแล้วอ่ะอ๋อมารวมถึงสิ่งที่เรียกว่าซากสัตว์ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าค้างคาวเป็นสัตว์คุ้มครองซากของมันจะอบแห้งตากแห้งหรือจะเป็นตุ่นเนี่ยมันก็เป็นซากสัตว์ป่าคุ้มครองนะฮะเพราะฉะนั้นคนกินก็เสี่ยงผิดมาตราสิบเจ็ดได้นะฮะมาตราสิบเจ็ดเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราก็ลองมาดูนะประประเด็นของเราก็คือว่านะฮะสรุปก็คือพฤติกรรมแรกก่อนนะฮะกินค้างคาวเนี่ยนะฮะ กินค้างคาวไม่ได้มีพรบห้ามกินค้างคาวโดยตรงนะฮะแต่มันอาจจะผิดนะฮะพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าแต่ทีนี้เนี่ยต้องดูข้อเท็จจริงอีกนะอย่าไปสรุปว่าคนกินค้างคาวผิดหมดใช่ไหมต้องดูว่าค้างคาวเนี่ยนะฮะมันได้มาโดยวิธีถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าเพราะว่าอะไรฮะตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าเนี่ย คือถ้าคุณครอบครองสัตว์ที่ได้มาจากผู้รับใบอนุญาตนะฮะอ่าบางอย่างเพื่อการเพาะก็บางอย่างเป็นสัตว์คุ้มครองแต่ว่าเขามีฟาร์มเพาะมีฟาร์มเพาะแล้วเราซื้อมากินอย่างนั้นนะฮะมันก็ทำได้แต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องดูว่านะฮะถ้าคนกินค้างคาวเนี่ยค้างคาวอยู่ภายใต้ฟาร์มเพาะแบบผมอันนี้ไม่ทราบนะก็ต้องไม่เคย รับประทานตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีฟาร์มได้รับอนุญาตหรือเปล่านะถ้าถ้าไม่มีก็คือว่าก็จะผิดอย่างนี้เป็นต้นนะฮะสรุปนะสรุปพฤติกรรมกินค้างคาวเนี่ยน่าจะผิดถ้าผิดนะก็คือเข้าข่ายพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่ามาตราสิบเจ็ดนะฮะในส่วนของผู้กินนะฮะส่วนผู้ล่าผู้ค้าก็คนละมาตรากันไปนะฮะโอเคหนึ่งประเด็นแล้วประเด็นที่สองฮะ โพสต์คลิปกินค้างคาวเนี่ยนะฮะผิดพรบคอมพิวเตอร์หรือเปล่านะเรามาดูกันทีนี้มาดูข่าวนะฮะอันนี้เอามาจากนี่นะอ่า เพจเรื่องเล่าเช้านี้นะผมจะดูว่าอันนี้นะฮะเอ่ออันนี้โพสต์เนี่ยวันที่วันที่เก้านะฮะวันที่เก้าพฤศจิกาเนี่ยนะจับนะฮะผู้รีวิวกินยำค้างคาวตกลงยำหรือตุ๋นนะฮะผิดฐานครอบครองซากสัตว์ป่าโอเคเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อรู้สึกว่าจากข่าวเนี่ยฮะอันนี้เอาเอาวิเคราะห์มาจากสื่อมวลชนหลายอันนะฮะก็คือว่าอ่ะอันนี้อันนี้มาจากภาพของเรื่องเล่าเช้านี้นะก็คือว่าผิดฐานครอบครองซากสัตว์ป่าโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะก็เป็นไปตามกฎหมายที่วิเคราะห์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ ตำรวจก็ต้องข้อหาไอ้ส่วนนี้ก็เห็นด้วยนะฮะอ่าข้อข้อที่ตั้งข้อหาว่าครอบครองซากสัตว์ป่าเนี่ยก็ด้วยเหตุผลที่ว่ามาทั้งหมดที่นี้ประเด็นประเด็นที่สองนะฮะคือการเอ่อกินค้างคาวประเด็นที่สองคือการ โพสต์คลิปค้างคาวมาดูข่าวตรงนี้นะฮะและอีกหลายข่าวเนี่ยน่ากังวลใจนะฮะบอกตำรวจตั้งข้อหาพรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าเนี่ยไม่แปลกใจ ผู้ตั้งก็มีคำว่าตั้งข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะฮะจะดูว่าหลายๆข่าวจะพบว่านะฮะโดนพรบคอมพิวเตอร์ด้วยโดนได้ยังไงนะฮะประเด็นนะฮะประเด็นว่าโดนได้อย่างไรเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะ ประเด็นที่สองแล้วนะโพสต์คลิปกินค้างคาวเนี่ยผิดหรือเปล่าพรบคอมพิวเตอร์มาตราที่ห้ามโพสต์แชร์คือมาตราสิบสี่มาตราสิบสี่เนี่ยนะฮะมีหลายวงเล็บสรุปก็คือนะฮะห้ามนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์หนึ่งนะฮะวงเล็บหนึ่งก็คือเป็นเท็จหลอกลวงบิดเบือนนะฮะโอเคนะฮะอันที่สองก็คือนะฮะข้อมูลเป็นเท็จอีกนะฮะเกี่ยวความมั่นคงนะฮะอันที่สามนะฮะก็คือข้อมูลเกี่ยวกับลามกนะหลักๆหลักๆพรบคอมเนี่ยนะทีนี้มาดูว่าถ้ามาดูนะฮะการโพสต์คลิปกินค้างคาวทั่วไปนะฮะ คุณโพสต์คลิปกินของนะฮะ มันต้องแยกกันนะผมพยายามแยกสองพฤติกรรมไม่ต่างกันนะคุณกินสัตว์คุ้มครองผิดพรบสัตว์คุ้มครองแต่คุณโพสต์พฤติกรรมที่คุณกินสัตว์คุ้มครองเนี่ย ข้อหนึ่งคุณไม่ได้ผิดพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะฮะพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าไม่ได้ห้ามโพสต์นะฮะห้ามล่าค้าแล้วก็ห้ามครอบครองนะฮะแต่ไม่ได้ห้ามโพสต์ข้อมูลพรบคอมพิวเตอร์ก็เช่นกันมาตราสิบสี่นะห้ามนำเข้าสู่ระบบซึ่งข้อมูลปลอมเท็จบิดเบือนลามกค้างคาวลามกหรือเปล่านะฮะมันไม่ได้ใส่เสื้อผ้าไงแต่ว่าไอ้ลามกเนี่ยตามกฎหมายคือคนลามกสื่อลามกที่เป็นมนุษย์นะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักแล้วนะ ผมมองว่านะฮะถ้าโพสต์คลิปกินค้างคาวเนี่ยใครก็ตามเนี่ยโพสต์คลิปกินสัตว์คุ้มครองอะไรอย่างนี้นะฮะโดยที่ไม่ได้เท็จไม่ได้หลอกลวงไม่ได้บิดเบือนนะฮะแต่ถ้าสมมตินะเออถ้าสมมุติว่าเอาจริงๆไม่ใช่ค้างคาวนะฮะจริงๆสมมติไปแหละเป็นหนูบ้านนี่แหละแล้วก็เอาปีกมาตัดต่อเหมือนกระทงก็คือแล้วก็ย้อมสีดำๆนะแล้วก็ทำไปว่ากินค้างคาวแล้วถ้าอย่างนี้คุณไม่ผิดฐานพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่สัตว์ป่าไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครองนะฮะเออเพราะว่าไม่ใช่ค้างคาวเป็นหนูหนูบ้านนะฮะแต่ว่าคุณอาจจะผิดพรบคอมเพราะเป็นเท็จเพราะคุณมาหลอกว่าอันนี้นะฮะมันเป็นค้างคาวนะแต่ในทางกลับกันนะถ้าคุณโพสต์คลิปกินค้างคาวจริงๆคุณผิดคุณผิดตอนกินนะฮะในฐานะครอบครองสัตว์คุ้มครองแต่ ตอนที่นะฮะมาโพสต์เนี่ยผมมองว่าไม่ผิดไม่เข้าองค์ประกอบพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่นะฮะเพราะมันไม่ได้ปลอมเท็จบิดเบือนแล้วมันก็ไม่ใช่ลามกนะเพราะผมมองว่าถ้าลักษณะพฤติกรรมแบบนี้อ๋อไม่ควรที่จะมีการใช้พรบคอมพิวเตอร์นะว่ามันไม่เข้าองค์ประกอบนะฮะลักษณะแบบนี้นะครับ